โอ้ตัวเขาใหญ่อะตัวเขาใหญ่
จ้าฟังเออ
โอ้ยแหลมไม่มา เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแหลม
โอ้ย
ตัวเรา เนี่ยเอาวันเสียบตรงนี้ป๊าเสียบให้มาเนี่ยมาเสียบตรงนี้
อะไรนะที่เจ้ามีอ่ะ
กล้องอ่ะ
อุ้ย
ตุ๊กตาเหรอลูก
เออ
อ๋อกล้องเหรอเนี่ย
อ่า
อ่าที่เดียวป๊า
วิดีโอ
เอาเหรอ
ขอโทษ
วิดีโอใช่
ขอโทษครับ
เอาแล้วภาพมันไปไหน
แบบนี้เขาเรียกอะไร
เปลี่ยนแล้วเปล่า
ภาพมันไปไหนทีนะ
แบบนี้เขาเรียกอะไร
ภาพอยู่ใน
ไหนป๊าดู
ก็อยู่ในนี้แหละ
เอ้าเหรอตายแล้ว
มานี่ก่อน
เหมาะกับบ้านอาวาไว้ซ่อน
เออ
เล็กอันเล็กๆอ่ะ
เออ
มันมันสำหรับจริงๆก็จะเอาเล็กกว่านี้นะแบบเป็นที่เป็นกระดุมอ่ะ
เอามีด้วยเหรอ
เออเออเหมือนในหนังในเรื่องนั้นอ่ะ
นี่ นี่
เล็กไปมั้งอันนั้นอ่ะ
แอบถ่ายนะ
อ้าว
เออ
ในมันเห็นหน้าคนไหม
ไหนป๊าดู
เห็นเนี่ย
เฮ้ยเห็นจริงด้วยชัดด้วย
ไม่ค่อยชัดเราเอาพอจริงๆมันสี่
ลง
เค
ไปขยายมันก็จะไม่ชัด
ขยายไม่ชัด
อ๋อภาพมันแตก
ไปทำแล้วเก็บยิ้มด้วยดิ
นี่ไม่เชิงแตกหรอกเปล่ามันออกเหลือง
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เลนมันไม่สี่เค
ปกติมันยังไม่บูวิน
เอาไว้ถ่ายคลิปนี้เนี่ย
มีอันนึงมีการถอนหายใจโห
ตะวัน ตะวัน
ถ่ายแอบถ่าย
พอคุณเอ้ย
ตะวัน
แอบถ่าย
เอาวันพี่เขาเรียกเนี่ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
ให้ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เออล่วง
เฮ้ยเฮ้ย นะทำไมควายกันอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
พี่เขายังไม่ให้เลย
กล้องเหรอ
โอ้ให้เด็กเนี่ยเล่น
สั้น
เอาคืนพี่
นี่แหละน่าจะไป
ก็จะโหลดมาอยู่อยู่กับเม็ดกระดุมแล้วก็ไป